เมื่อคุณเข้าถึงจิตวิญญาณ คุณจะเข้าสู่โหมดลูกผู้ชาย ทำไมผมถึงพูดคำนี้นะครับ เอ่อ จากใจเลยแล้วกันนะ ผมเองก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่คิดว่าตัวเองเนี่ย แมนพอแหละนะ เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนะ คิดว่าตัวเองเนี่ย ขยันนะ เป็นคนดี แล้วก็มุ่งมั่น ตั้งใจ เหน็ดเหนื่อย อ่า ไม่ย่อท้อ พยายามทุกวิถีทางครับ ที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้นะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน รวมถึงความรักและสุขภาพต่างๆนะ แต่ต้องบอกก่อนครับว่าผมคิดผิดนะ การพยายามโดยที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้เข้าใจ มันเป็นการพยายามที่สูญเปล่าครับ ผมเคยคิดว่าผมขยันมากพอ ผมตั้งใจมากพอแล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จ ผม เอ่อ เป็นคนดีมากพอแล้วจะได้รับความไว้วางใจ ความน่าเชื่อถือหรืออะไรก็ตามครับ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยครับ วันนี้เลยจะเอาเรื่องของจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูดมาพูดกันในเรื่องนี้ เพราะส่วนใหญ่แล้วขอขึ้นบันไดแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวให้ดูวิวก่อน นี่เป็นไง บรรยากาศ มีลมเย็นๆนะครับ ดู อ่ะ แล้วก็มีซุ้มตรงนี้ เมื่อกี้ที่ผมนั่ง นะ แดดแรงนิดนึงนะ แต่ว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเราเดินเล่นกัน สมัยก่อนนะครับ ตอนที่ผมไม่เข้าใจเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ย ผมจะรู้สึกว่าผมขยัน ความขยันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดเลยนะ อ่า ความตั้งใจจะทำให้มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ มันก็ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดอีก ลบก่อน <laughs> ผมจึงเริ่มสนใจกฎแรงดึงดูดครับ หรือหาเครื่องทุ่นแรงแล้วกันนะ หาอะไรที่มันจะทุ่นแรงเราเนี่ย ให้เราไปถึงเป้าหมายหรือไปถึงในสิ่งที่คำว่าสุขสบายหรือคำว่าการยอมรับนะของทุกคน ผมก็แสวงหาครับ ทำทุกวิถีทางนั่นแหละ แต่เมื่อทำไปหรือลองใช้กฎแรงดึงดูดไปเนี่ย ต้องเรียนตามตรงนะครับว่ามันไม่เป็นอย่างที่ผมคิด สิ่งที่ผมตั้งใจมาตลอดเนี่ย มันไม่ มันก็ยังไม่ได้ โอเค คราวนี้กลับมาที่เราใช้แรง ผมมานั่งคิดนะ เราใช้แรงอย่างตั้งใจทำงาน เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราใช้แรงทำงานเนี่ย มันจะไปถึงเป้าหมายเราไหม มันจะทำให้เรารวยได้ไหม มันจะทำให้เราเจริญได้ไหม เราไม่รู้เลย พอเราใช้กฎแรงดึงดูดด้วย เราก็ไม่รู้อีก แล้วก็มีความสงสัยมากมายครับว่าเราใช้ถูกต้องไหม เราเข้าใจมันจริงๆไหม จนวันหนึ่งครับ ผมไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาทั้งงาน ไม่เอาทั้งกฎแรงดึงดูด ไม่เชื่ออะไรใครละนะ เพราะว่าทุกอย่างที่ตั้งใจมามันล้มเหลวครับ มันไม่ได้อย่างที่คิด หรือแม้กระทั่งความเป็นลูกผู้ชายของผมเนี่ย หรือความขยันของผมมันก็สูญเปล่า ทำให้ผมสูญเสียความมั่นใจ แล้วก็สูญเสียความเป็นตัวเอง อย่างถึงที่สุด ผมเลยกลับมานั่งทบทวนตัวเองครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมนะ ผมขยันมากพอหรือยัง ผมตั้งใจมากพอหรือยัง หรือผมเดินผิดที่ถูกที่ ผมต้องขอให้ใครช่วยอีก หรือผมต้องเรียนรู้ว่าเรื่องอะไรอีก ซึ่งวันนั้นน่ะเป็นวันที่ทำให้ผมเนี่ยทุกข์ใจมาก แล้วก็เป็นวันที่ทำให้ผมเนี่ยตื่น เรียกว่าตื่นขึ้นเล็กๆนะ ไม่ได้ตื่นแบบรู้แจ้งทุกอย่างนะ เป็นการตื่นขึ้นเล็กๆนะ ว่าที่ผ่านมาผมเดินทางผิดหมดเลย ผมเดินทางในเรื่องของงานก็ผิด การใช้ชีวิตก็ผิด สัพเพเหระไปทั่วเลยครับ ผมเลยตั้งต้นใหม่ครับ ตั้งต้นใหม่ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่เข้าใจคำว่าลูกผู้ชาย ยังไม่เข้าใจคำว่าจิตวิญญาณ ยังไม่เข้าใจกฎแรงดึงดูด แต่ผมตั้งต้นใหม่ด้วยการไม่เชื่ออะไรละในชีวิตนี้ ไม่เอาอะไรละ ไม่สนใจอะไรแล้วด้วย ไม่คบใคร เพื่อนที่เคยคบ ไม่ใช่ว่าผมแบบเลิกคบเขาหรืออะไรนะ แต่เพื่อนที่เคยคบผมก็เงียบหาย สิ่งที่เคยทำอยู่ผมก็ปิดกิจการ ปิดทุกอย่าง ไม่สมัครงานใหม่ ไม่อะไรเลยครับ ใช้ชีวิตอยู่ในความยากลำบาก ยากจน แล้วก็เก็บตัวเงียบๆครับ นั่งทบทวนตัวเอง ว่าเพราะเหตุใด สิ่งหนึ่งที่จะมาพูดในคลิปนี้นี่ ก็คือส่วนหนึ่งของวันนั้นครับ ผมได้ค้นพบว่าไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ และการที่เราบอกว่าเราทำในสิ่งที่คนเขายอมรับเนี่ย หรือสิ่งที่ลูกผู้ชายควรจะทำ อ่า หรือสิ่งที่เราควรจะทำ ขอหลบลมนิดนึงนะ เดี๋ยวลมเข้ากล้องนะ สิ่งที่ลูกผู้ชายควรจะทำ สิ่งที่จะมีความรับผิดชอบ ผมอยากมีครอบครัวที่มีความสุข ผมอยากรับผิดชอบคนรอบข้างได้ อยากรับผิดชอบแฟนได้ อยากรับผิดชอบ ถ้ามีลูกก็อยากรับผิดชอบได้ แต่ตอนนั้นมันมองไม่เห็นทางครับ มันไม่มีโอกาสที่ผมจะทำได้เลย ผมจึงเข้าใจว่าที่ผ่านมาผมไม่ได้เป็นลูกผู้ชายจริงๆ ผมแค่พยายามจะทำให้ทุกอย่างมันเป็น มันเป็นในสิ่งที่คนอื่นต้องการ อ่า แล้วคนอื่นต้องการในสิ่งที่เราอยากจะเป็นน่ะ อ่า เรา เราอยากจะเป็นในสิ่งที่คนอื่นต้องการน่ะ เราต้อง เรา เราเข้าใจผิดด้วยนะ เพราะว่าเราคิดว่าเขาต้องการตรงนั้น เราก็เลยพยายามทำตรงนั้น เขาต้องการคนขยันใช่ไหม ฉันต้องขยัน เขาจะได้บอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนดี อ่า เป็นลูกผู้ชายมากพอ เป็นอะไรก็ตามครับ ที่จะรับผิดชอบได้ ซึ่งไม่ถูกต้องครับ ผมได้รับรู้ว่า มันเป็นความคิดเห็นของผมแต่เพียงผู้เดียว มันเป็นความเข้าใจผิดๆของผมแต่เพียงผู้เดียว เพราะต่อให้คุณพยายามแทบตายอะไรที่มันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ ต่อให้คุณพยายามเป็นคนดีแทบตายครับ คนที่เขามองไม่เห็นค่า เขาก็ยังมองไม่เห็น ผมจึง เริ่มต้น เห็นแก่ตัวครับ เริ่มต้นไม่สนใจคำว่าลูกผู้ชาย เริ่มต้นไม่สนใจอะไรเลยครับ จนผมเข้าถึงจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูดเข้าถึงคำว่า ลูกผู้ชายจริงๆ จาก จิตวิญญาณนะ ผมเริ่มไม่อายครับ ในการที่จะ เก็บตัว ผมเริ่มไม่อายครับ ในการที่จะปฏิเสธ ผมเริ่มไม่อายครับ ในการที่จะนั่งสมาธิ หรือเริ่มไม่อายในการที่จะพูดเรื่องเหล่านี้ ในเรื่องกฎแรงดึงดูดนะ ผมเริ่มไม่อายครับ แต่ก็จะมีการล้อบ้างนะ แบบมีคนรอบข้างล้อบ้าง เอ้ย มันเป็นอะไร มัน ซึ่งมันดูไม่ค่อยแมนเท่าไหร่ การทำแบบเนี้ยของผมเนี่ย หรือออกมาพูดเรื่องแบบเนี้ย ผมทำมาสี่ปีเนี่ย มีเสียง สงสัย มีเสียงหัวเราะ มีเสียงอะไรมากมายครับ มันดูไม่ค่อยแมน ไม่ค่อยใช้แรง ไม่ค่อยสู้ชีวิต ไม่ค่อยอะไรก็ตามครับ แต่จะมีแต่คนทำเท่านั้นครับ ถึงจะเข้าใจว่า มันไม่ง่าย มันจะมีแต่คนเข้าใจเท่านั้นครับ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณจะรู้ว่ามันไม่ง่ายหรอก แต่ไอ้คำว่าง่ายหรือคำว่าลุกออกไปทำงาน ลุกออกไปใช้แรงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องใช้อะไรเลยครับ นะ มันเป็นเรื่องที่แบบทำตามๆกัน สิ่งเหล่านี้ผมจึงบอกว่า อันนี้มันสวยดีเนาะ ที่ผ่านมาผมไม่เคยเป็นลูกผู้ชายจริงๆ จนผมเข้าใจในเรื่องของกฎแรงดูดและจิตวิญญาณ และที่มาพูดเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นในมุมมองของ ผู้ชายคนหนึ่งที่กำลัง จะอยากรับผิดชอบอะไรสักอย่าง อย่างน้อยคุณต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ คุณถึงจะรับผิดชอบคนที่คุณรักได้ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ คนมาคอมเมนต์นะครับ ในคลิป ล่าสุดของผมเนี่ย ว่าแฟนเขาเนี่ย นะ คนมาคอมเมนต์เป็นผู้ชายนะ เขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยเรียนกับผมนะ แล้วก็แนะนำให้ตัวเขาเนี่ยเรียนกับผม ซึ่งตัวเขาก็บอกว่าให้ผมแนะนำทีผมควรจะเริ่มต้นยังไงนะครูเตแนะนำผมหน่อย เอ่อ ซึ่งต้องบอกตรงนี้ครับว่า นักเรียนของผมส่วนใหญ่เนี่ยมีทั้งผู้ชายและผู้หญิง แต่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิง นั่นหมายความว่า ผู้หญิงจะเข้าถึงในสิ่งที่ผมสอนได้ง่ายกว่า เพราะผู้ชายเนี่ยจะสอนได้ยากกว่า เพราะมีตรรกะเยอะกว่า ที่พูดแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า แหมเรียบเรียงลำบากมากเลย ผู้ชายที่สอน ทำไมผมถึงบอกว่าผู้ชายมีจำนวนน้อยกว่าที่เรียนเรื่องนี้แล้วเข้าใจยากกว่า นั่นเป็นเพราะตรรกะครับ นั่นเป็นเพราะความเป็นผู้ชายเดิมๆ ที่ผมเรียกว่าไม่ได้เป็นลูกผู้ชาย ผู้ชายเดิมๆที่ขยัน ผู้ชายเดิมๆที่เป็นคนดี ผู้ชายเดิมๆที่ตั้งใจ มันยังไม่เพียงพอครับ ในการที่คุณจะ ใช้กฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณ รวมถึงเข้าถึงสิ่งต่างๆ มันต้องเป็นผู้ชายที่ยอมรับ นะครับ เสียสละมากพอ หรือผู้ชายที่มีความเป็นผู้หญิงในตัวเอง ผู้ชายที่อ่อนไหว ผู้ชายที่ ที่เข้าถึงในสิ่งที่คนทั่วไป เข้าไม่ถึง ผมไม่ได้บอกว่าตัวผมเก่งหรือเข้าถึงอะไร มากมายนะ แต่ผมอยากมา แชร์ประสบการณ์ในสิ่งที่ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นลูกผู้ชาย ที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ ผู้ชายที่อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด อยู่ในความคิดที่ต่ำที่สุด มีอารมณ์ที่ต่ำที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างต่ำที่สุด แต่วันนี้ผมยืนขึ้นได้ลุกขึ้นได้มาจากจิตวิญญาณ และมาจาก ความเป็นผู้หญิงในตัวผม ผมยอมรับข้อนี้ เพราะฉะนั้นจากคำถามคนที่ถามผมว่า ครูเตผมควรเริ่มต้นยังไง แฟนผมเนี่ย แนะนำให้มาเรียน ผมจะบอกแบบนี้เลยว่าคุณต้องละทิ้งสิ่งเดิมๆทั้งหมด และอนาคตครับ หรือเร็วๆนี้แหละ ผมกำลังเรียบเรียงหรือทำคอร์ส หรือ จะเรียกว่า ทำแคมป์ที่มีเฉพาะผู้ชาย เฉพาะผู้ชายเท่านั้นครับ ที่จะได้เรียนในคอร์สหรือแคมป์นี้ นั่นหมายความว่าคุณจะได้เรียนรู้เรื่องกฎแรงดูดจิตวิญญาณในรูปแบบของผู้ชายล้วนๆ ทำไมถึงต้องแบ่งแยกว่าผู้ชายผู้หญิง อย่างที่บอกครับว่าผู้หญิงเข้าถึงเรื่องแดดแรงมากนะวันนี้ ผู้หญิงเข้าถึงเรื่องเหล่านี้ได้ง่ายกว่าพวกเรา ผมก็เสียเวลาโง่ถึกทน ทนทำนะ เยอะมากมากๆเลย เหนื่อยมากท้อมาก ผมเลยเข้าใจความเป็นผู้ชายของเราครับ มันมีทั้งความล้มไม่ได้ มันมีทั้งความรับผิดชอบ มันมีทั้ง โอ้โห มันมีเยอะแยะมากมายครับ ผมเลยกลั่นกรองครับ แล้วพยายามเรียบเรียงมา เฉพาะผู้ชายเท่านั้นที่จะรู้ มันมีเรื่องของพลังงานของผู้ชายโดยเฉพาะ แน่นอนครับ พลังงานของผู้หญิง เขาสามารถเข้าถึงความเป็นแม่ เข้าถึงจิตวิญญาณได้ง่ายกว่าเรา เขามีเซนส์อะไรได้มากกว่าเราครับ เราจะ เราเลยสังเกตเห็นว่าผู้หญิงเนี่ย เสียงนกดังมากนะ ผู้หญิงเนี่ย เอ่อ จะมี sense จะมีลางสังหรณ์หรือจะ รับรู้อะไรได้ดีกว่าเรา แต่ด้วยความเป็นผู้ชายเนี่ยถ้าเราอยากจะเติบโตทางจิตวิญญาณหรือจะเข้าถึงความเป็นลูกผู้ชายจริงๆนะครับ มันคือเราต้องเปิด ใจและแปลงพลังงานของผู้ชายของเราเนี่ยให้ มันเป็นพลังงานทางจิตวิญญาณให้ได้ซึ่งตรงนี้แหละค่อนข้างจะยาก แต่ผมกำลังจะเรียบเรียงให้นะครับว่า เราจะเรียนเราจะเข้าถึงสิ่งที่ เขาเรียกว่าอาจจะน่าอายในมุมมองของผู้ชายอาจจะดู น่าหัวเราะในมุมมองของผู้ชายทั่วไป แต่ผมกำลังจะย้ำเตือนคุณว่าเชื่อเถอะเมื่อคุณเข้าถึงคุณจะมีชีวิต ที่น่าอิจฉาในมุมมองของผู้ชายทั่วไป เพราะผมเองก็ อยู่ในจุดที่ ต่ำที่สุดตอนนั้นสับสนที่สุดตอนนั้นและตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่ ผมคิดว่า ผมโอเคอะคนรอบข้างผมโอเคแล้วก็ผมสามารถรับผิดชอบได้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าถึงได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีความนอบน้อมสงบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเค ผมเลยอยากให้ผู้ชายทุกคนครับ หรือคนที่กำลังจะหาอะไรบางอย่าง หรือคนที่เบื่อในการใช้แรงอย่างเดียวเบื่อในการมุ่งมั่นอย่างเดียวคุณจะได้เข้าใจว่าทุกๆแรงที่คุณออกทุกๆความมุ่งมุ่งมั่นที่คุณเริ่มต้น มันจะไม่มีทางสูญเปล่าครับซึ่งเร็วๆนี้นะครับผมจะ ทำคอร์สนะครับเกี่ยวกับผู้ชายโดยเฉพาะนะโดยจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับสำหรับ beginner หรือผู้ผู้เริ่มต้นเลยแล้วกันนะ คือใช้แรงอย่างเดียวมาทั้งชีวิตเหนื่อยยากมาทั้งชีวิตนะมุ่งมั่นมาทั้งชีวิตแต่มันไม่ประสบความสำเร็จเราต้องมาเรียนรู้เรื่องภายในครับจิตสำนึกจิตใต้สำนึกหรือเริ่มต้นรีเซ็ตระบบภายในใหม่ส่วนที่สองคือคุณอาจจะเคยเรียนรู้มาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่มันยังทำไม่ได้หรือทำไปแล้วแล้วมันได้แล้วมันหายไปในส่วนนี้เนี่ยต้องมาตามแก้ครับว่าสิ่งที่คุณรู้มามันถูกหรือผิดหรือทำความเข้าใจโฟกัสเจาะเป็นจุดๆและในส่วนที่สามครับคือการเป็นผู้สร้างสร้างใหม่ สิ่งที่ผู้ชายมีไม่เหมือนผู้หญิงคือการสร้างครับเราเป็นผู้สร้างที่ ที่สร้างออกมา หลายๆรูปแบบได้ พูดยากอธิบายยากเนาะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมเรียบเรียงทำคอร์สให้ก็อนาคตนะครับจะมีการสอนเฉพาะผู้ชายเท่านั้นจะคัดเฉพาะผู้ชายเท่านั้นไม่มีผู้หญิงเลยเพื่อที่เราจะได้คุยกันแบบลูกผู้ชายคุยกันแบบเหมือนตัวต่อตัวคุยกันแบบไม่ต้องอายเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมก็พูดในที่สาธารณะไม่ได้บางสิ่งบางอย่างผมก็พูดในกลุ่มที่มีผู้หญิงไม่ได้นะครับเพราะมีเรื่องของพลังงานที่เป็นของผู้ชายนะก็ฝากติดตามแล้วกันครับนะสำหรับ คนที่คิดว่าอยากจะเข้าถึงจิตวิญญาณหรือกฎแรงดึงดูดไปพร้อมๆกันโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาอีกแล้วนะผม confirm และการันตีได้ครับว่า มันลึกแล้วก็ไม่มีที่ไหนสอนเหมือนผมแน่นอนนะ มันมาจากประสบการณ์ความล้มเหลว จากจุดที่ต่ำที่สุด อารมณ์ที่ต่ำที่สุด ความคิด การเงิน การงานที่ต่ำที่สุด รวมถึงนิสัยสันดานที่ต่ำที่สุด ผมไม่ใช่คนดีเดย์อะไรครับ แต่ผมมั่นใจว่า ดี เอ็น เอ ผมเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างผมเปลี่ยนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการเป็นผู้ชาย มันมีตะกะเยอะกว่าผู้หญิง นี่คือเหตุผลว่านักเรียนส่วนใหญ่ของผมจึงเป็นผู้หญิงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไวกว่าผู้ชาย และเร็วๆนี้เตรียมตัวแล้วกันนะครับสำหรับผู้ชายทุกคนหรือนักเรียนที่เป็นผู้ชายทุกคนหรือทุกๆคนที่อยากจะเริ่มต้นใหม่นะในมุมมองที่เหมือนผมในวันนั้นน่ะที่มันลองมาทุกอย่างแล้วแล้วมันไม่ได้ผลน่ะเป็นคนดีก็แล้วเป็นคนเลวก็แล้วเป็นอะไรก็แล้ว แต่มันละอายในความที่เป็นอะไรกันแน่ ฉันทำอะไรอยู่กันแน่นะก็เตรียมตัวแล้วกันครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ ว่าคุณสนใจหรือเปล่า เพื่อที่ว่าผมจะได้ เอ่อ เรียบเรียงให้ถูกนะครับ ว่าคนสนใจมากน้อยแค่ไหนจะต้องเปิดตอนช่วงไหนอย่างไรนะ แล้วถ้าสนใจเรื่องไหนอะไรเพิ่มอีกก็คอมเมนต์กันมาได้ด้วยนะสำหรับผู้ชายนะครับ รวมถึงคุณผู้หญิงทั้งหลายครับ ผมอยากจะฝากเอาไว้ครับว่า ทุกคนรู้อยู่แก่ใจครับ ถ้าแฟนคุณหรือคนที่คุณรักเนี่ยสามารถเรียนเรื่องนี้ได้คุณก็คงจะให้เรียนใช่ไหม ถ้าพอจะแนะนำเขาได้ ถ้าพอจะชี้นำเขาได้ ผมก็ฝากเอาไว้แล้วกันครับ เพราะ นี่จะเป็นคอร์สที่ผมไม่เคยสอนที่ไหนมาก่อน และผมมั่นใจก็ยังไม่มีใครสอนแน่นอน นะ มันจะเป็นคอร์ส ผมอยากจะทำคอร์สทุ่นเวลา สิบห้า ปีสร้างคัมภีร์ สิบห้า วันเวอร์ชันผู้ชายแล้วกัน เราจะเรียนด้วยกันเนี่ยเยอะๆเลย แน่นๆ เอียดๆเลย ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ ผมมั่นใจว่าผมสอนไม่เหมือนใคร confirm จากนักเรียนเก่าๆแล้วกันนะครับ ใครที่เคยเรียนกับผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะว่าผมสอนลึกแค่ไหน และไม่ซ้ำใครแล้วก็จบที่ผมแน่นอน ก็เร็วๆนี้มีโปรเจกต์สำหรับผู้ชายนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ